ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮา บ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจ ยามบ่มีไผ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้มาถ่าย ต้นบักพร้าวนะครับ ที่ปลูกมาก่อนหน้านี้จักหน่อยนะครับ จักหน่อยที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นนะครับ ตัวนี้เขาก็เริ่ม ติดแล้วครับนะครับ เป็นกอนะครับ ต้นก็สูงเติบแล้วครับตัวนี้นะ ความสูงเขา 50 เซนได้ครับพี่น้องตัวนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปลูกในสไตล์ของผมนี่นะครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวครับพี่น้องนะครับ ความกว้างความยาวก็ 4 คูณ 5 เมตรนะครับ ประมาณนี้แหละครับ นะครับ ทางนี้ก็เป็นทิวแถวไป นะครับพี่น้อง นี่ เบิ่ง ต้น สมบูรณ์แน่บ่สมบูรณ์แน่ก็มีนะครับ ก็คอยดูแลกันไปนะครับ นี่ ต้นหนึ่งนะครับ มีปลูกเป็นแถวนะครับ นี่ก็ประมาณ 100 กว่าต้นนะครับ นี่นับเบิ่งนี่ 120 ต้นพี่น้องนะครับ เพาะไว้ 150 แต่ว่ามันก็ เกิดแน่บ่เกิดแน่นะครับ เกิดส่ำนี่ก็ถือว่าโอเค ถือว่าดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวฝั่งนี้ก็มีนะครับ ไปทางนี้ ไปโซนทางนี้ก็มีให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เปิดเป็นแถวไปพุ้นแล้วครับนะ ไปทางนี้ เรื่อยๆครับ ก็มาสุดวางนี่ นะครับ จะรดน้ำไปพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ฝนห่างแหน่จักหน่อยนะ ครับ ถ้าฝนอยู่ครับเนาะ นะครับ ระบบน้ำก็ ยังบ่ทันได้ดีปานใดนะครับ โอ้ ต้นนี้ปลูกไว้ก่อนหน้านี้บ่ทันเอาหญ้าออกอยู่นะครับ นี่ก็น้ำหอมคือกันนะครับ มาทางนี้เป็นทิวป่า ป่าลายทางนี้นะครับ ปลูกข้างสายฮั้ว ตัวนี้ใหญ่เติบ ตัวนี้ใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็น มะพร้าวแกงครับพี่น้อง มันแตกหน่อคือกันนี่แหละก็ได้ สูงขึ้น โอ้ ติ้วไปทางพุ้นนะครับ แถวนี้ นะครับ ต้นนี้ก็ทิ่วไปทั้งปี โอ้ประมาณนี้นะครับ ปูนก็ยาวไปฮอดปูนนะครับ ตรงแน่เบี้ยวแน่เป๊แน่ครับผม ตามสไตล์นะครับ ว่าเป็นหยังให้แต่มันรอด เอาพี่น้องเนาะ ใหญ่บ่ใหญ่จังใดเดี๋ยวสิ มาไทยสู่กันเบิ่งอีก นะพี่น้อง ได้ผลหรือว่าบ่ได้ผล ม่วงก็มีครับปลูกแซมไว้จังหน่อยม่วงครับ ผลก็มี นี่ครับพี่นะครับ ยาวไปหอดปูนครับเล่ง ตรงบ่ ตรงเป๊ะแน่พี่น้อง เสือกดึงมาได้ครับ เสือกขึงปลูกมาได้ ครับ มองได้บ่ตรงก็ถือว่าตาบ่ซื่อเนาะ สร้างหัวมัน ต้นนี้ก็บางต้นก็มีแมงมากินแหน่จักหน่อย ก็สร้างหัวมันเนาะ ไว้เบิ่งเอา ใหญ่ก็จังว่ารอดก็จังว่า โอเคพี่น้อง คลิปนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะความคืบหน้าของบักพร้าวน้ำหอม นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเบิ่งแง่งแก่ของครับสวัสดีครับ